ครับผมเพื่อนๆก็สวัสดีครับใครเข้ามาแล้วฝากเพื่อนนะกดไลค์กดติดตามนะครับช่อง ไอ้อุ้ยเมืองกาญจน์ด้วยนะครับโอเคครับวันนี้อยู่ในรายการไม่แท้นะจ๊ะนะครับสำหรับเหรียญนี้เป็นเหรียญ อ่าถือว่าเป็นพระยุคใหม่อ่าปีห้าเก้านะครับแต่ก็มีเก๋เห็นไหมพระยุคเก่ายุคใหม่ไม่สำคัญนะครับถ้าเป็นพระที่มีราคาแล้วมีเก๋อย่างแน่นอนนะครับอ่าอันนี้ถ้าพูดถึงเรื่องราคานะอ่าโอเคครับเพราะว่าเขาทำปลอมทำเก๊มาก็เพื่อที่จะให้ขายได้นี่แหละอ่าประมาณนี้ อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะเช่าหารุ่นนี้ก็ควรระวังเพราะว่ามีของเก๊มาหลายสีมือมากนะครับอ่าตัวเก๊ตัวนี้ถือว่าเป็นเก๊ระดับไม่ดีมากนักนะครับอ่าถือว่าเก๊ดูง่ายอ่าเก๊ยังไม่มีความเฉียบคมเท่าไหร่ อ่าแต่ว่าก็เอามาให้ศึกษากันอ่าว่าพระยุคประมาณปีห้าสิบกว่าเนี่ยก็มีเก๊แล้วนะครับ อ่าสำหรับเพื่อนๆที่เช่าหาพระอ่ารุ่นใหม่ๆอยู่ก็ควรดูให้ดีเหมือนกันนะอ่าโอเคครับ อาจจะดูเบื้องต้นเนี่ยเวลาเราดูเนี่ยเห็นไหมว่าตัวหนังสือเขาเนี่ยไม่คมเลยนะครับไม่มีความลึกชัดเจน อ่าแล้วก็รายละเอียดต่างๆในพิมพ์เนี่ยเห็นไหม ไม่คมลึกชัดทั้งนั้นนะก็คือเก๋ดูง่ายนะครับใช่ไหมครับ พอละพระที่อ่ายิ่งเป็นพระเหรียญด้วยแล้วนะถ้าไม่มีความลึกคมชัดเช่นเม็ดประคงประคำหลวงพ่อท่านเนี่ยเห็นไหมครับ ไม่คมอย่างเงี้ยไม่เป็นเม็ดอ่าดวงตาไม่มีเม็ดตาอะไรพวกนี้นะครับ อ่าก็คือไม่แท้แล้วแบบนี้ อ่าก็ ถือว่า วางได้เลยถ้าเรายังจับซองอยู่นี่ก็ อ่าอาจจะโดนได้อ่าอาจจะไปดูส่วนอื่นๆเช่นอ่าส่วนที่เขาพยายามแต่งแต่แบบนี้ก็แต่งไม่ดีนั่นแหละอ่าแต่ว่าถ้ามีเหรียญที่ดีอีกหน่อยหนึ่งเขาอาจจะแต่งผู้ตำหนิได้เราไปส่องเยอะๆเข้าเราอาจจะคิดไปเองอ่าว่าตำหนิตรงนั้นคมนะไอ้ตรงส่วนที่เขาแต่งขึ้นมานะแต่โดยเบื้องต้นแล้วเนี่ยองค์นี้ถือว่าเม็ดประคงประคำอะไรพวกนี้ก็ขึ้นไม่ดีเพราะฉะนั้นก็โอกาสแท้ไม่มีแบบนี้นะแต่อาจจะเป็นย้อนยุคแต่ไม่ไม่ทราบว่าเขาจะย้อนทำไมนะในเมื่อพระประมาณปีห้าเก้าเองนะครับอ่าถ้าเป็นพระย้อนยุคนั้นก็จะสร้างย้อนประมาณรุ่นแรกปีสองพันห้าร้อยเงี้ยมาสร้างปีประมาณสามกว่าหรือสี่ว่าห้าว่าหกว่าได้นะครับแต่แบบนี้ถ้าเป็นปีห้าเก้าแล้ว อ่า ไม่น่าจะเป็นย้อนด้วยอันนี้น่าจะเป็นพระเก๋เลยอ่าทอดพิมพ์นะครับแบบนี้ อ่าแล้วก็ลักษณะเหรียญมันจะเป็นเหรียญล่อด้วยอ่าถ้าจะดูคร่าวๆนะเพราะว่าเนื้อโลหะอะไรพวกนี้ไม่มีความลึกตึงเลย อ่านะครับเพราะว่าเหรียญในแท้เนี่ยเป็นผาปั๊มนะครับเป็นผาปั๊มกระแทกโลหะต่างๆต้องมีความลึกคมชัดนะเช่นรอยริ้วจีวรต่างๆของหลวงพ่อท่านก็ต้องมีความลึกคมชัดที่ดีนะครับ อ่าของพระเหรียญปั๊มนะไม่ใช่พระเหรียญล่อนะครับ อ่าแต่แบบนี้คือเบลอไปหมดนะ คือแบบนี้ก็ดูไม่ยากนะครับเพื่อนๆดูไม่ยาก ก็ฝากเตือนไว้อย่าไปโดนกันอ่าถ้าเก๊ห่างๆแบบนี้นะก็เอาไว้เพื่อนๆศึกษาเพื่อเป็นเบื้องต้นนะครับสำหรับ เพื่อนๆที่เข้ามาศึกษาใหม่นะอ่า อาจจะไม่ได้ดูยากอะไรสำหรับเพื่อนๆที่ศึกษามานานแล้วเห็นไหมเม็ดประคำอะไรพวกนี้ไม่คม อ่าแบบนี้ก็เลยไม่แท้นะครับอ่าความคมไม่พอเพื่อนๆของแท้ไปดูได้เลยนะครับอ่าคมเป็นเม็ดเล็กคมชัดกว่านี้เยอะนะครับ อ่าคือเห็นของแท้เนี่ยสร้างความแตกต่างแน่นอนแบบนี้วางได้เลย อ่าไม่คมเลยเห็นไหมเป็นเม็ดติดกันเป็นพืชไปเนี่ย เห็นไหมครับ นี่นะครับก็คือหลักการพิจารณาเบื้องต้นนะครับ ก็อย่างที่บอกไปเลยคลิปนะผม ชอบพิจารณาพวกเม็ดประคำเม็ดดวงตานะครับที่เป็นเม็ดกลมๆอะไรพวกเนี้ย อ่าเม็ดไข่ปลาเลยนะครับดีเลยถ้าเป็นเม็ดกลมลึกบล็อกดีนะโอกาสแท้สูงนะ อ่าด้านหน้าไปแล้วด้านหลังก็ไม่คมเห็นไหม อ่าเห็นไหมครับ คือผิวเหรียญธรรมชาติไม่ได้นะอายุโลหะ อ่าไม่ได้ไม่ตรงยุคนะไม่ไม่ใช่ยุคห้าสิบกว่าเลยแบบนี้ถือว่าเหมือนจะเป็นสร้างผิดกรรมวิธีด้วยนะครับ อาจจะไม่ใช่ผาปั๊มด้วยนะถ้าดูเนื้อโลหะเหมือนจะเป็นการเป็นพระล่ออะไรพวกนี้นะ เนื้อโลหะอย่างเงี้ยสไตล์อย่างนี้นะครับ แต่ว่าก็ เข้ามาตอบว่าลักษณะเหรียญแบบนี้ผมดูว่าเหมือนจะเป็นการล่อนะครับแต่ว่าไม่ไม่แน่เหมือนกันนะเพราะว่าความเบอร์นี้อาจจะเป็นการทอดพิมพ์มาแล้วปั๊มแบบทอดพิมพ์ก็ได้แต่ว่าเดี๋ยวเบื้องต้นเนี่ยเนื้อลักษณะมวลสารเนี่ยก็เหมือนจะเป็นการล่ออ่า ดูโดยเบื้องต้นนะครับดูโดยเบื้องต้น อ่าก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆคือแบบนี้ โอกาสเก๋สูงเราก็ ลองไปศึกษาพระแท้ดูก่อนว่าพระแท้เนี่ยเขาขึ้นลึกคมชัดประมาณไหนประมาณเป็นอย่างไรนะ ก็จะเป็นการดีเพราะว่าเก๊ห่างมากนะครับห่างจากองค์จริงๆมากเพราะว่าองค์จริงเนี่ยลึกคมชัดมากๆเลยอ่าเพื่อนๆลองไป เปิดดูได้อาจจะเห็นความแตกต่างระหว่างเหรียญแท้กับเหรียญเก๊ลอง search Google ดูก่อนก็ได้อ่ามีความแตกต่างแน่นอนนะครับเพราะว่าแบบนี้คือแบบ อ่าห่างเลยอ่า นะครับ คือเจอวางได้เลยหยิบกล้องไม่ต้องส่องก็ได้เพราะว่าดูโดยเบื้องต้นเนี่ยก็เบอร์ อ่าความลึกคมชัดไม่มีแล้ว อ่าสำหรับวันนี้ก็ไว้ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆถ้าวันนี้ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่ด้วยนะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับเพื่อนๆสวัสดีครับ